พอเห็นแต่เขาหักหน่อไม้หน่อไม้ข้อยก็ได้หักข้อยก็ได้ข้อยบ่ได้หักกับพี่น้องขอเสียมสับ บ่มีเวลา เวลาไม่พอ มาแบบ เร่งด่วน
มาส่งพี่นะ
ส่งพี่เซฟก็กลับจ้า
พี่มาจากไหน
พี่มาจากอิสราเอลสิบเจ็ดปีพี่น้องเอ้ยข้อยได้ยินข่าวว่านายจ้าง เป็นจะสร้างอยู่เนาะ หมดประโยชน์กับเฮาแล้วคนเสียผาเฮาถิ่มไว้นี่แม่ คันแม่นอยู่ประเทศไทยก็สิย่างไปตบหัวเคลียร์อยู่ เฮ็ดกับอ้ายก็พักโทษ ซุ่มอยู่พุ่นเด้อพี่น้องสิบอกให้ฟังว่าตอนนี้น่ะเขายึดพาสปอร์ตไว้แล้วคนไทยน่ะบ่ได้มา บ่แม่นว่าเขาบ่อยากมาเด้อเขาอยากมาอยู่
แล้วเขายึดพาสปอร์ตไว้
เขายึดแล้ว เขาโทรมาว่างั้น
เขาโทรมาบอกบันเนี่ย
เขาโทรมาบอกไอ้คนที่ว่า อยู่อุดรแหมที่เขาเขามาส่งมานำกันแหม
เนี่ย
อ้ายมันบอกว่าให้ไปเอาของ
อืม
ขนเสื้อผ้ากูลงมาในสู่เทิงเครื่องเสียง พ่อเขาสิขึ้นไปยัง รองผู้จัดการนั่นล่ะ
อืม
มันขนเสื้อผ้า มันขนเสื้อผ้าอ้ายลงมาถิ่มหมดฮะ ไผ